ไม้วัดระดับตรงนี้จมหายไปแล้วครับคาดว่าน่าจะเกินสูงกว่าหนึ่งเมตร
ตอนนี้สะพานได้ขาดไปแล้วนะครับ ลอยไปกับสายน้ำ ขาดหมดแล้วนะครับตอนนี้ข้ามไม่ได้แล้วนะครับ เส้นทางเส้นนี้
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณตรงสะพานแม่ละอุบนะครับ เวลาหกนาฬิกากว่าๆนิดๆ อ่าปริมาณน้ำตอนนี้ค่อนข้างจะเต็มที่ครับ
ครับนี่คือแม่น้ำแม่แจ่มนะครับ หลังบริเวณโรงเรียนบ้านแจ่มหลวงนะครับ เนื่องจาก ฝนตกตลอดทั้งคืนนะครับทำให้ แม่น้ำแม่แจ่ม เอ่อล้นตลิ่งครับ สภาพความเสียหายนาข้าวของชาวบ้าน อย่างที่เห็นนะครับ เสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับ ต้องขอรายงานไปยังอำเภอแล้วก็ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงมาตรวจสอบอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ